ที่ยุ้งฉางคาเฟ่ชุมชนหนองบัวจังหวัดจันทบุรี ได้ให้การต้อนรับนักเรียนกิจกรรมรักไทยรักชุมชน ในโครงการ English Program ของโรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรี นำโดยผู้อำนวยการว่าที่ร้อยโทกำพลผลพฤกษา และคณะครู นักเรียน ยุวอาเซียน อาสาทำดี และนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ได้ร่วมเรียนรู้การทำนาเกี่ยวข้าวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นณยุ้งฉางคาเฟ่ชุมชนหนองบัวจังหวัดจันทบุรี
วันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนของนักเรียนในโครงการ English Program ของโรงเรียนสฤษดิเดชครับ ซึ่งเป็นสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งในภารกิจของเรียนที่เราจัดการเรียนการสอนในเรื่องของทักษะวิชาความรู้ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ในห้องเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะขาดประสบการณ์ แล้วก็ทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราก็นำนักเรียนมายังสถานที่ ที่ร้านยุ้งฉางนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ตำบลหนองบัว เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการทำนาข้าว ซึ่งจะให้นักเรียนรู้ถึงคุณประโยชน์ของข้าวที่นักเรียนรับประทานด้วยครับ เราปฏิบัติมาตลอดครับ แต่วันนี้เป็นของเฉพาะชั้นป .5 ครับ
ในนามของหัวหน้าโครงการ English Program โรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีนะคะ อยากจะ เล่าให้ฟังว่าโครงการ English Program ของโรงเรียนเราเนี่ยนอกจากจะส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเราไม่ลืม พื้นฐานของความเป็นไทยบนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ดังนั้นโครงการ English Program ของเราเนี่ยจึงมีกิจกรรมรักไทยรักชุมชน ซึ่งเราทำกันมาตลอดตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็นำนักเรียนในโครงการ English Program ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทั้งหมด 4 ห้องเรียนค่ะ นักเรียน 120 คนมาทำกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวที่ร้านกาแฟยุ้งฉาง ซึ่งเจ้าของร้านนั้นท่านก็เคยเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนสฤษดิเดชท่านก็อำนวยความสะดวกให้เราในเรื่องนี้ ซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมของเรา รักไทยรักชุมชนในวันนี้นะคะ จึงเป็นการเรียนรู้กิจกรรมท้องถิ่นที่อยู่ในเขตใกล้ๆโรงเรียนสฤษดิเดชแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้เรียนรู้จากวิทยากรของชุมชนด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมของเรานะคะ ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับปีนี้ในชื่อกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวข้าวกับชาว EP ค่ะ เป็นกิจกรรมปีที่ 4 แล้วนะคะค่ะ เราก็นำนักเรียนในโครงการ English Program ค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะท่านผู้ปกครองส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่แล้วค่ะ โรงเรียนก็ผลักดันในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ ทั้ง บ้านวัดโรงเรียนเนาะร่วมกันนะคะก็คือช่วยเหลือให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนด้วยค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้ก็คือจะทำต่อเนื่องไปทุกๆปีค่ะ
นอกจากนี้ยังได้รับความรู้จากวิทยากร ผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวในชุมชน ให้นักเรียนได้สัมผัสถึงความเป็นมาของข้าวที่เป็นอาหารหลักของคนไทยมาตั้งแต่ครั้งอดีต โดยวัตถุประสงค์ของกิจกรรมรักไทยรักชุมชน เป็นกิจกรรมที่จะช่วยสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน ได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของไทยในชุมชนของตนเองอีกด้วยนอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน บนพื้นฐานของหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9
ตั้งแต่เปิดร้านมาได้ 3 เดือนก็ผลตอบรับเป็นอย่างดีครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสให้โรงเรียนสฤษดิเดชชั้นป .5 นะครับ ได้มา เหมือนอบรมดูทัศนศึกษาเกี่ยวกับทุ่งข้าว แล้วก็มาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งนี้ของเราครับ โรงเรียนสฤษดิเดชก็ให้ความสำคัญกับเรา เราก็เลย ยินดีต้อนรับให้มาในวันนี้ครับ หลักๆเลยที่นี่ชื่อไร่ทั้งหมด 11 ไร่ ชื่อไร่อาทิตย์ครับผม แล้วร้านยุ้งฉางตั้งอยู่บนไร่อาทิตย์ครับ ตอนนี้ปลูกเป็นนาข้าวครับผม หลังจากนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับผม ก็จะมีทั้งปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตลอดตามชื่อไร่อาทิตย์ครับผม ยินดีมากครับที่เด็กๆให้ความร่วมมือมาถึงไม่ซนเลยนะครับ ก็ เจียวจ้าวกันเป็นพิเศษ แล้วก็มีความสุขที่ว่า ช่วงโชคดีด้วยครับวันนี้ลมแรงมากก็ทำให้ทุกอย่างไม่ร้อนมาก ก็เป็นโกโก้ครับที่เป็นสูตรทางเรา แล้วก็มีน้ำแดงครับผม แล้วก็ส่วนของพวกอาจารย์พวก teacher ทั้งหลายก็จะเป็นพวกกาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้ครับ ก็เปิดการต้อนรับครับ ขอให้ติดต่อเข้ามาก็เรายินดี สนับสนุนทุกด้านครับ
โดยยุ้งฉางคาเฟ่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนหนองบัว กับบรรยากาศท้องทุ่งนาที่เขียวขจีสวยงาม ให้คุณได้สัมผัสกับกาแฟ ชาและเครื่องดื่มที่หลากหลาย พร้อมเบเกอรี่หอมอร่อยอบใหม่ทุกวัน รวมถึงติ่มซำร้อนๆกว่า 60 เมนู เปิดบริการคุณทุกวันตั้งแต่ 9:30 น.ถึง 18 น.โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092-492-7888 หรือ Facebook ยุ้งฉางคาเฟ่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภรดาแก้วบริสุทธิ์ ประธานกิจกรรมยุวอาเซียนอาสาทำดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกาศิรีเนื่องแสนนักเรียนตัวแทนกิจกรรมยุวอาเซียนอาสาทำดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ยุ้งฉางคาเฟ่ค่ะ กับกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวข้าวกับชาว EP ซึ่งเป็น episode 4 ค่ะ พวกเราต่อยอดมาจากกิจกรรมถุงผ้าของพี่ทำดีเพื่อน้อง และกิจกรรมเสื้อของพี่เพื่อเจ้าสี่ขาค่ะ
โดยกิจกรรมที่เรามาทำวันนี้ได้รับการต่อยอดมาจากกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ โดยการทำกิจกรรมครั้งนี้ เราได้เรียนรู้ถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีคุณค่าค่ะ
Hello, my name is Lapalada Kea Borisut. I am the president of กิจกรรมยุวอาเซียนอาสาทำดี Today we are at Yungchang Cafe. Today we will be doing an activity called เรียนรู้เกี่ยวข้าวกับชาว EP, which is episode 4. It is a continuous program of กิจกรรมถุงผ้าของพี่ทำดีเพื่อน้อง and กิจกรรมเสื้อของพี่เพื่อเจ้าสี่ขา
The activity we are doing today have been inspired by the philosophy by King Rama IX, which in this activity we have learned how to use our sufficient and our amount that we have wisely.
And today I am here with my members, which is Ella and Sampao.
And also we have Bintra and Pim.
Today we will learn how to live like King Rama IX, as Kate already said. Thank you for watching and listening. Goodbye.